ค่ะก็มีหลายๆคนนะคะพิมพ์มาถามในเพจค่ะว่า แบบ โดนบอกเลิก โดนถอยห่างความสัมพันธ์หรือว่าตอนนี้เหมือนยังไม่โดนบอกเลิกล่ะแต่ว่าความสัมพันธ์ที่คบกันอยู่อะค่ะ ดูรู้เลยว่าไม่เหมือนเดิมจะทำยังไงดีคะให้ เขากลับมารักเหมือนเดิมจะทำยังไงดีคะว่าให้แบบเขาแบบรู้สึกเห็นค่าเราอะไรแบบนี้นะคะวันนี้ออมก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะจะบอกทุกๆคนว่า ทุกคนน่ะมีโอกาส และทุกคนก็มีคุณค่าในตัวเองนะคะฉะนั้นการที่เราอะค่ะจะทำตัวเองแบบให้มีคุณค่า จะทำตัวเองให้ดู perfect จะทำตัวเองให้แบบดูดี สิ่งที่คุณจะทำหรือหลายๆคนจะทำอะค่ะเอามองว่า ทำเพื่อตัวเองดีกว่าอย่าไปทำเพื่อโอ้คุณออมมาสอนหน่อยแบบอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบให้สวย perfect ให้เขาแบบ กลับมามองมารักเหมือนเดิมอยากจะทำตัวยังไงดีที่รู้สึกว่าเอ้ยให้กลับไปเป็นเหมือนวันแรกที่รักกันนะคะจริงๆเอามองว่า จุดนี้มันไม่ใช่แบบการแก้ปัญหาที่ถูกจุดสิ่งที่แก้ปัญหาได้ถูกจุดก็คืออย่างแรกการที่คุณกลับมารักตัวเองก่อน การกลับมารักตัวเองคืออะไรบางคนแบบเฮ้ยรักตัวเองก็รักตัวเองไงกอดตัวเองมันก็ใช่แต่จริงๆแล้วการที่เรากลับมารักตัวเองนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลจิตใจ mindset ของตัวเรานะคะการดูแลรูปร่าง หน้าตาผิวพรรณการเปลี่ยนแปลงตัวเองเชนโหมดทุกอย่าง การเชนตัวเองไม่ได้บอกว่าเฮ้ยฉันจะต้องเชนเป็นคนใหม่สวยเพื่อเขาสิ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้มากที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอยู่ในความสุขเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่สวยหรือว่าดูดีดู perfect เพื่อตัวคุณและคนต่อไปที่ไม่ใช่คนเก่าที่เขาหันหลังให้คุณน่ะ คนเก่าที่เขาหันหลังให้คุณ เขาจะหันกลับมาก็ได้แต่สิ่งที่คุณทำคือคุณต้องเดินหน้าต่อไปค่ะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงแล้วนั่งรอเขาเหมือนแบบเฮ้ยฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะแต่ฉันนั่งรอเขาที่ป้ายรถเมล์ ให้เขาแบบขับรถผ่านมาแล้วเห็นฉันไม่ต้องสิ่งที่ perfect ที่สุดดีที่สุดก็คือการที่เรารักตัวเองและไปต่อในป้ายหน้า อ่ะแล้วเรามาคุยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง การที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแรกเลยนะคะก็คือ ปาดน้ำตาทิ้งค่ะทุกคนหลุดออกจากความเศร้าที่คุณเป็นอยู่นะคะ แบบมันอาจจะทำไม่ได้ในทันทีแต่คนเราถ้ามันนั่งอยู่กับที่ หรือ ก้มหรือจมอยู่กับมือถือกับโซเชียลคุณจะไปไหนไม่รอด คุณจะวนอยู่กับความทุกข์ตรงนั้นค่ะ คุณวางมือถือลงแล้วคุณลุกขึ้น คุณลองเดินออกไป คุณแค่ไปช้อปปิ้งก่อนก็ได้นะ เอามือถือใส่กระเป๋าไปเลย แล้วก็เดินช้อปปิ้งเดินดูของ เลือกซื้อของใช้ก็ได้ หรือว่าลองไปแบบร้านหนังสือ เดี๋ยวนี้มันก็จะมีเนาะในห้างพวก Think Space อะไรอย่างเงี้ยของ B2S ลองไปดูอะไรที่มันแบบ เรามองดูแล้วว่าเอ้ยเราไม่ได้อ่านหนังสือแบบนี้มานานแล้ว ลองไปเปิดอ่าน เนาะหรือว่าไปเข้าคอร์สไปทำเล็บก็ได้ ไปทำเล็บ ช่วงที่ทำอ่ะช่างทำเล็บเขาจะชอบคุยเขาจะชอบชวนเราคุย เราก็จะได้คุยกับเขาเปลี่ยนแปลงทัศนคติไปคุยนั่นนี่โน่นเราก็ดูวิธีการทำเล็บของเขามันก็เพลินเข้าสปาก็ได้ค่ะทุกคนการเข้าสปาเนี่ยเราจะได้กลิ่นอโรมา แล้วทุกครั้งที่เขานวดมันคือการผ่อนคลาย การที่เราได้นวดได้ผ่อนคลายหรือว่าได้กลิ่นหอมกลิ่นอโรมานะคะ มันจะเป็นการแบบปรับ จูนความรู้สึกข้างในความตึงเครียดต่างๆ ให้มันแบบเบาลงแล้วก็ดีลงนะคะ คุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร แต่คุณน่ะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวคุณเองนะคะ ใคร จะอยู่หรือว่าใครจะไปเราไม่จำเป็นต้องไปดึงรั้งเขาไว้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขารักเราจริง เขาโอเคกับเราอยู่ตั้งแต่แรก เขาจะไม่ทำให้เราเสียใจ เขาจะไม่หันหลังให้กับเรานะคะทุกคน ฉะนั้นการที่คุณจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ คุณต้องเปลี่ยนให้ตัวคุณเอง คุณต้องก้าวข้ามผ่านความรู้สึกนั้นๆไปให้ได้ คุณต้องไม่แคร์เขา และคุณคิดแค่ว่า หลังจากนี้ไปฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่คนที่สวย ให้คนใหม่ๆเขาเข้ามา ให้คนใหม่ๆเนี่ยเขาได้มาพูดคุยกับเราแล้วเราก็ลองเปิดใจคุยกับเขาไม่จำเป็นต้องคบกัน แต่เราสามารถที่จะคุยกับใครหลายๆคนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องจมปลักค่ะทุกคน ชีวิตของเรานะคะยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะมากมาย ฉะนั้นการที่เราจะต้องผิดหวังในความรัก หรือว่า โดนทอดทิ้งอ่ะก็ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีค่า คุณยังเป็นคนที่มีค่าอยู่เสมอ แต่เพียงแค่ว่าคนที่ทิ้งคุณไปอะแหละ เขา ได้ทิ้งของที่มีค่าไปแล้ว เขาคือของที่ไม่มีค่าสำหรับเรา ส่วนเราเนี่ยยังมีคุณค่าในตัวเองเสมอนะคะ